กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ กับซุ้มกาแฟขนาดใหญ่นะคะ ทุกคนนี่คือซุ้มกาแฟของโรงงาน SK เองนะคะ ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์นะทุกคนอย่าเข้าใจผิดตัวนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่4คูณ3เมตรเลยนะคะ หน้ากว้าง 4 เมตรเลยนะทุกคนลึกลงไปนะคะ 3 เมตรเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้า request มาว่าอยากได้แบบโปร่งๆนะคะ สูงๆหน่อยนะ เราจัดให้เลยค่ะ อากาศถ่ายเทสะดวกสุดๆ เพราะตัวนี้นะคะ ยกสูงให้ลูกค้าแบบพิเศษเลยค่ะ ลูกค้านะคะ อยากได้กระจกรอบด้านนะคะ SK จัดให้แบบไม่เคยขัดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกรอบด้านนะคะ ตัวกระจกก็เป็นกระจกอย่างดีเลยนะคะโอ้โหขอบกระจกเป็นอลูมิเนียมลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บาร์ไม้ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเอาไว้รับออเดอร์ได้เลย เราเคลือบเงาให้อย่างดีกันน้ำกันรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะด้านในจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ตัวกระจกเปิดได้แบบนี้เลยนะทุกคนรอบด้านเลยนะคะ ด้านในนะคะ ไปพร้อมกับซิงค์น้ำแบบนี้เลยนะ สวยมากเลยอะหรูหราสุดๆไปเลยทุกคน และเรายังให้ไปพร้อมกับชั้นวางของอีก 2 ชั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นดวงไฟฝังฝ้าตีฝ้ากุผนังนะคะ สามารถติดแอร์ได้เลยไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ระบบไฟเดินท่อให้อย่างดีเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวไฟช็อตหรือว่าไฟดูดเลย ปูพื้นด้วยกระเบื้องยางลายไม้นะคะ ให้ความมินิมอลมากๆเลยค่ะ และก็ยังมีระแนงไม้ด้วยนะทุกคนใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ หรือจะโทรมาก็โทรมาได้เลยนะคะ SK รออยู่นะ